เยอะใช่ไหมเจ้ากรมสอนี่ รู้สึกจะยิ่งใหญ่มาก <laughs> เจ้ากรมสอเป็นยังไงคะท่านพี่แต้มเดี๋ยวก็เลยตั้งให้ลุงคิมอ่านะคะป้าแดงสวัสดีค่ะลุงคิมตอนนี้ใหญ่กว่าลุงจอยอีกค่ะนะคะระวังตกน้ำเด้อป้าพี่ <laughs> พี่สาวของน้องเป็นยังไงไปเก็บเห็ดนางฟ้านะคะน้องจำได้แล้วสวัสดีกับทุกคนพี่เพนของน้องนะคะหรือฮักนะแฟนเพจนั่นเองนะคะพี่เพนสนุกปี้นะคะน่าจะเป็นนะคะใช่ไหมคะนะคะเดี๋ยวจะส่องส่องส่องบรรยากาศให้ดูนิดนึงนะคะทุกคน ส่องบรรยากาศให้ดูนิดนึง อ้าวนี่นะคะทุกคนนะคะตรงนี้ต้นพี่เพนทั้งหน้าแฟนเพจนะคะไปเยี่ยมพี่เพนทั้งหน้าแฟนเพจด้วยนะคะทุกคนนะคะเจก็ทำค่ะใช่ไหมใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะพี่ป้าแขกเด้อนี่พามาชมบรรยากาศมาดูโลกสีเขียววิวสวยมากจ้ะพี่นิชาใช่ไหมใช่ไหมพี่นิชาเอาวัดที่มองไปเหมือนอยู่เกาะกลางน้ำมาให้ดูด้วยนะคะนะคะมานั่งอ่าบริเวณใกล้ๆกับที่หนองน้ำเหมือนเดิมที่เดิมนะคะก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ทักทายมาพูดคุยได้นะคะนิชาก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะใหญ่ไงมันเคยใหญ่ตำแหน่งเป็นซันคอนนะคะอ้าวป้าแดงร้อนหรือเปล่าอันนี้ไม่เห็นใครสักคนนะคะเพราะว่าไม่เห็นใครสักคนแต่จริงๆรู้ว่ามีทุกคนจะเลทไปแล้วนะคะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะสำหรับกำลังใจขอบคุณหนึ่งดาวนะคะทุกๆคนขอบพระคุณมากๆเลยนะคะลุงจอยไม่เห็นดีค่ะไม่เห็นดีก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็มาเติมกำลังใจแรงใจให้กับตัวเองนะคะวันนี้ก็มามาไลฟ์สดนะคะมาไลฟ์สดตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงตรงพอดีนะคะก็เริ่ม เดี๋ยวขออนุญาตดูอดูลก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเขาขึ้นหรือยัง นี่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ พี่เพนคนสวยของเจด้าแล้วก็อ่านะคะตอนแรกว่าจะพาไปอีกที่หนึ่งแต่ไปไม่ทันนะคะเจมารายงานตัวค่ะสุพิชยาสวัสดีค่ะนะคะที่เดิมที่เดิมนะคะก็นะคะเพิ่มเติมคือรักทุกคนรักทุกคนมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะดิชาก็วันนี้ก็มานั่งอยู่ตรงท้ายรถก่อนนะคะเพราะว่าแดดจ้ามากๆเลยนะคะแดดจ้ามากๆอ่าจะซูมให้ดูนะคะนั่นที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือวัดวาลีศิลารามเป็นวัดที่อยู่เหมือนมองไปแล้วก็จะเห็นเป็นวัดที่อยู่กลางน้ำคิมก็ทักทายทุกคนนะคะแล้วก็นะคะเจด้าก็ทักทายพี่แต้มประธานค่ะคิดถึงมากเลยคิดถึงประธานใช่ไหมนะคะเมื่อเช้าเจอกันไหมเมื่อเช้าจะตีมค่ะนั่นเห็นบอลุงคิมลุงคิมไปใสมือนั่นลุงคิมไปใสนะคะเหงื่อไหลไขย้อยแล้วค่ะเหงื่อไหลไขย้อยแล้วนะคะอ่านให้ถูกๆหน่อยตรงไหนคะเกี่ยวมากค่ะท่านประธานเกี่ยวมาก <laughs> ป้าแดง ร้อนไหมร้อน ร้อนนิดหน่อยเดี๋ยวเด้อนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศเหมือนเดิม มันนี่นะคะหัวค่ำด้วยรอบหนึ่งนะคะจะมีหัวค่ำรอบหนึ่งนะคะแต่ก็ อ้าวสวัสดีค่ะเอาเวลามาส่งสวัสดีค่ะเจด้า <laughs> สวัสดีแดงก็บอกน้องเจนะคะว่าเราน่าจะได้อยู่บ้านใกล้กันนะคะใครมอบตำแหน่งให้ใคร <laughs> พี่เพนก็ส่งหัวใจมาให้อ้าวนะคะก็น้องเจเขาบอกกันไหมคะเมื่อเช้าเจอกันไหมนี่ก็คือบรรยากาศเดียวนะคะ เอาเลื่อนลงอีกนิดนึงนะคะอ่านะคะไม่ได้อยู่กลางทุ่งแต่อยู่กลางท้องน้ำลุงกิมอยู่กลางท้องน้ำนี่มาดูมาดูเขาก็เลยตั้งให้ลุงคิมเออนะคะป้าแดงสวัสดีค่ะลุงคิมตอนนี้ใหญ่กว่าลุงจอยอีกค่ะนะคะระวังตกน้ำเด้อป้าไหน นะคะส่งโลดนะคะส่งโลดนะคะใจเย็นๆนะคะทุกคนส่งได้นะคะห้องนี้ไม่ว่ากันนะคะส่งมาเลยค่ะนะคะขอบพระคุณมากๆ <laughs> ข้อสามนี่มีใครติดบ้างคะโอ้จะพูดให้ฟังเจด้าเจด้าเธอรู้ไหมว่าเธอได้ส่งคนหนึ่งต้นพี่เพนทั้งหน้าแฟนเพจนะคะไปเยี่ยมพี่เพนทั้งหน้าแฟนเพจด้วยนะคะทุกคนนะคะเจก็ทำค่ะใช่ไหมใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะพี่ป้าแขคุณ น้องเจด้าแล้วก็ขอบพระคุณน้อง น้องหนูบางนะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ อ้าวนะคะมืดไหมมืดไหมป้าแดงสวัสดีค่ะร้อนไหมคะคงแล้วนะคะแต่แดดยังจ้ามากๆเลยนะคะดิชาก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะอ่านะคะเอาบรรยากาศตรงบริเวณทุ่งหญ้ามาให้ดูอีกเหมือนเดิมนะคะมุมนี้นะคะคือจริงตั้งใจค่ะสามสิบนาทีนะคะใครยังไม่มานี่มาไม่ทันนะคะขอบอกพี่บางเราก็ส่งกันตั้งแต่ตั้งค่าจนผ่านแล้วเนาะนะคะใช่แล้วใช่ตำ <laughs> ประธานคำค้างเลยค่ะนะคะพี่แต้มก็เจด้าไม่ว่าไม่ถูกต้อง เจด้าอินซิตี้พี่ว่าไม่ถูกต้องทำไมสำหรับกำลังใจนะคะทุกคนดิชาก็มาเติมกำลังใจมาเติมแรงใจให้กับตัวเองตรงนี้นะคะขอบพระคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันมาทุกๆวันนะคะทางแล้วนะคะขึ้นแล้วแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันได้นะคะบรรยากาศที่นี่นะคะก็กับรถคู่ใจ <laughs> นะคะอ้าวนะคะสุพิชยาหัวละลึกสวัสดีกับพี่เพนเจอินซิดนีย์แฟนเพจนะคะพี่เพนก็หัวเราะใหญ่เลย <laughs> อย่าลืมอะไรไลฟ์เที่ยงก็จะไม่ไลฟ์ตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้ไลฟ์เที่ยงก็จะมาไลฟ์ตอนนี้นะคะเอาบรรยากาศให้ดูนะคะทุ่งหญ้านะคะเป็นทุ่งหญ้านะคะแดดค่อนข้างสะท้อนนะคะแดดค่อนข้างสะท้อนแต่ <laughs> โอ้ยนะคะดูบางสวัสดีนะคะเจ้ากรมสอไม่เคยได้ยินมาก่อนวันนี้ให้พูดถึงเลยนะลุงกิมไหนๆลุงกิมต้องพูดนะเรื่องนี้มันแต่งตั้งใหม่น้องพันน้องพันผ่านหรือยังพี่นิชาคะแนนอะไรก็ถึงแล้วไม่ติดสักข้อเราเป็นเพจตั้งค่ารอบที่สี่วันที่ยี่สิบห้านี้น้องพันตั้งมาตั้งแต่วันที่สามอ่าในระหว่างนี้ก็ปวดมือขอโยกหน่อยนิดนึง <laughs> โอ้ยนะคะโอ้ยท่านประธานแต้มนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแล้วตกข่าวตลอดเลยลุงนี่ท่านข่าวหน่อยสินะคะ นะคะเสียงฉลองตำแหน่ง มาเลยค่ะเลี้ยงฉลองตำแหน่งมาเลยค่ะ <laughs> นะ มายังไงตำแหน่งนี้นะคะมายังไงลุงกิมถามว่ามายังไงตำแหน่งนี้นะคะก็สอหอเรื่องคนอื่นเกินไปไงลุงหัวหน้าอันพี่เอกเลยนะคะพี่แต้มก็สวัสดีค่ะน้องวาสนานะคะพี่สนุกมากเลยพี่เพนมาบ่อยๆนะ <laughs> นะคะดิชาก็นะคะไหลไปเรื่อยๆค่ะอ้าวนะคะพี่พี่เพนนะคะกันมากค่ะแต่ข้ามสะพานนะแค่ข้ามสะพานใช่ไหมคะป้าแดงนะคะข้ามสะพานไปเนาะหนองคายหนองคายไปลงท่าฝรั่งใช่ไหมน้องเจก็นัดเดือนละครั้งนะคะวันที่ยี่สิบห้าจะนัดอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์ค่ะเป็นครั้งที่สี่นะคะทุกคนพี่แต้มหนูคิดถึงพี่นะคะเออนะคะพี่เพนสนุปปี้เอาใต้นี่ไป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 ถี่มากนะคะอ้าวนะคะต่อไปก็จะต้องได้ไปเวียงจันทร์บ้างแล้วแหละนะคะไปเที่ยวนะคะนิชาพามวลดีไหมคะเออ <laughs> ขึ้นมาได้สิบนาทีแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะอ้าวนะคะ ขอบพระคุณเจด้าค่ะ ขอบพระคุณเจด้าขอบพระคุณพี่เพนที่เดิมแค่เลยนะ วันนี้ก็ขึ้นเยอะค่ะ วันนี้ขนาดไม่ได้ไลฟ์ตอนรอบดึกนะคะ แล้วก็ลดตอนรอบกลางวันลงก็ยังขึ้นเยอะเลยค่ะ หัวจะปวดพี่น้องเหรอคะ จะเอื่อยโอ้ออกใกล้ๆเนี่ยคันว่ายายเพียแหวนนี่นะคะคันยายเพียแหวนต้องออกใกล้ๆเนี่ย <laughs> โอ้ยนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่มาส่งกับพามาเกือบทุกวันนะคะ ที่มีโอกาสมานะคะ จะพามาเกือบทุกวัน เรียกเรียกพี่เพนหนึ่งสองสามสี่นะคะ น้องนิชาที่คอยทันอยู่เรื่อยเลยค่ะ <laughs> เดิมนะคะ ที่เดิม ที่เดิมบรรยากาศร้อนนิดนึง วันนี้ของเจก็ขึ้นโอ้ โอ้สุดยอดเลย วันนี้ของเจก็ขึ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิชาก็มาแล้วนะคะ วันนี้ก็มานั่งเอาบรรยากาศค่ะ มากินลมมาชมวิวนะคะ มือขวาตั้งให้ให้ค่ะ ประธานเห็นชอบหรือยังคะเออประธานเห็นชอบหรือยัง ตั้งกับเมื่อไหร่ทำไมไม่รู้ <laughs> ตำแหน่งเป็นซันคอนเป็นเต้แล้วต้องไปต่ออีกที่ไหนนะ พี่เคยไปถึงแต่ท่าฝรั่งนะคะ ยังไม่เคยไปถึง เวียงจันทน์แล้วก็น้องเจก็อยู่ซิดนีย์เนาะนะคะ โอ้ยนะคะอิจฉาจังเลยนะตำ <laughs> ประธานขำค้างเลยค่ะนะคะพี่แต้มก็เจด้าไม่ว่าไม่ถูกต้อง เจด้าอินซิตี้พี่ว่าไม่ถูกต้องทำไม ก็เลยมาเปลี่ยนนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนนะคะ เอาบรรยากาศเหมือนเดิมนะคะอ่านะคะ เดี๋ยว ขยุกขยิกหน่อยนะคะ ต่อเอาบรรยากาศค่ะเอาบรรยากาศนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ แวะมาพูดคุยแวะมาทักทายกันได้นะคะสวัสดีเป็นนภา ไม่เป็นไรนะน้องเพน <laughs> อะไรไม่เป็นไรนะคะ สวัสดีค่ะลุงกิฟลุง <laughs> รักลุงนะ ทุกคนรักลุงนะคะ อ้าวชัดค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ กลัวว่าน่าจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันจะกระมุกกระมัวเพราะว่านิชาก็ หันหน้าใส่แสงแดดนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆมั้งจ้าต้องต้องต้องไลฟ์ตีเพราะว่ามันจะลด มันจะลดเนาะน้องพันธุ์ก็ต้องต้องประคอง เพื่อนของพี่ผ่านข้อสองหลายคนแล้วนะใหญ่ไงเพิ่นเคยใหญ่ตำแหน่งเพิ่นซันคอนนะคะอ้าวป้าแดงร้อนหรือเปล่า อันนี้ไม่เห็นใครสักคนนะคะ เพราะว่าไม่เห็นใครสักคนแต่จริงๆรู้ว่ามีทุกคน <laughs> น้องเอกลุงกิมถามว่ามาแล้วเหรอใครจะช่วยลุงได้ละตำแหน่งน่ะนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอกรักรักรักค่ะนะคะพี่เพนก็ทักทายนะคะอ่าลุงกิมก็เนาะเป็นพื้นหญ้านะคะ แต่จริง ๆ แล้วนี่ค่ะเป็นพื้นหญ้าเขียวมากๆเลย ตรงนี้ชาวบ้านเขาก็จะมาเกี่ยวเอาไปให้น้องวัวนะคะ น้องควายน้องวัวน้องควายนะคะส่งโลดจ้านะคะอนุบาง confirm จากทางซิดนีย์แล้วนะคะ ว่าสติกเกอร์ส่งได้เนาะของเราก็ส่งมานะคะ ขึ้นดีดีคะแนนนะนิชาก็ได้มิสแกรน เอาไม่ใช่มิสซิแกนซิสเกตค่ะ เห็นไหมมิสซิแกนซิสเกตจ้าแล้วเขาก็มอบตำแหน่งมิสข้อกระบือให้น้องหนูบามิส <laughs> มิสแกรน <laughs> มิสซิสเกต ไม่ใช่สิ มิสนะคะใช่ไหมคะนะคะ เดี๋ยวจะส่องส่องส่องบรรยากาศให้ดูนิดนึงนะคะ ทุกคน ส่องบรรยากาศให้ดูนิดนึง อ้าวนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้จะนิชาปตะลุยค่ะนะคะ ก็ทักทายทุกๆคนนะคะ พี่เพนสวัสดีทุกๆคนค่ะ แล้วก็พี่เพนสนุปปี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกๆคน วันนี้ก็ดุน ส่งมาโลดจ้าใช่ของพี่นิชาขนาดขึ้นน้อยๆนะ แล้วก็คลิปก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ พี่นิชาก็ขึ้นอยู่ขึ้นพอสมควรเลยเลยเป็นใหม่ใช่ไหมนะคะ สวัสดีค่ะป้าแดงสวัสดีป้าแดงจากหนองคายค่ะ ทุกๆคน สวัสดีป้าแดงจากหนองคายนะคะ ทุกๆคนดูบรรยากาศไปก่อนนะคะดูบรรยากาศพี่แขนะคะ รอบนี้สามสิบนาทีค่ะ ไม่ใช่เกินแล้วเลยเจนะคะอ่ารอบนี้สามสิบนาทีนะคะ late late ไปอีกนิดนึงนะคะเอาเจทำเลยค่ะ พี่ก็นัดเดือนละครั้งนะคะ วันที่ยี่สิบห้าจะนัดอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์ค่ะ เป็นครั้งที่สี่นะคะ ทุกคนพี่แต้มหนูคิดถึงพี่นะคะ เออนะคะ พี่เพนสนุปปี้กรมสหแล้วนะคะ ทุกคนนะคะเป็นเจ้ากรมสหแล้ว